ของมันต้องมีวันนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะไปเดินป่าหรือไปท่องเที่ยวต่างประเทศครับ ขวดน้ำที่เป็นเครื่องกรองน้ำได้ในตัว Mizu M9 360 Adventure Kit เป็นขวดน้ำที่ทำจาก Stainless Steel Food Grade อย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานผนังชั้นเดียวนะครับทำให้มันน้ำหนักเบาและสามารถพกพาไปได้ในทุกๆวันครับ ขวดน้ำตัวนี้มาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองสิ่งสกปรกและแบคทีเรียได้ถึง 99.999% ทำให้คุณมั่นใจได้ครับ ไม่ว่าคุณจะไปเดินป่า คุณก็สามารถที่จะกรอกน้ำใส่ขวดน้ำตัวนี้ แล้วก็ดื่มได้ครับ หรือเวลาที่คุณไปต่างประเทศนะครับ บางประเทศเขาอาจจะบอกว่าน้ำประปาสามารถดื่มได้ แต่บางทีเราก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ท่อประปาเนี่ยมันสะอาดจริงไหม การที่เรามีขวดน้ำที่กรองน้ำได้ในตัวก็ทำให้เราอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับ วิธีการใช้นะครับก็ไม่ยากครับ เพียงแค่คุณเติมน้ำใส่ขวดน้ำปิดฝา แล้วก็ดื่มได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะมีน้ำดื่มที่สะอาดในตลอดทั้งทริปของคุณครับ